สวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้ก็ นำของอาถรรพ์ที่เคยบอกว่าจะนำมาโชว์กันก่อนปีใหม่เนอะนะครับ ก็วันนี้ว่างๆครับ ผมเองก็ทำงานมา เหนื่อยๆได้พักนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วย นะครับ ตนแรกที่ผมจะโชว์นะครับ จะเป็นพะงั่ง พิมพ์ตาโปน นะครับตนนี้เนี่ย เมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วมีคนทักมา เขาบอกว่าเขาดูYouTube ช่องนี้แหละ นะครับ แล้วเขาก็เห็นว่าตัวเขาว่า ก็ มีเรื่องเรื่องหนึ่งจะให้ผมฟัง ผมก็อ่ะโอเค ก็ทักมาในเฟซ นะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ย มีพะงั่งตัวหนึ่งเมื่อปีกว่าแล้วนะครับ ปี2ปีแล้ว แล้วเขาเนี่ยไม่ได้คิดจะศึกษาเรื่องงั่งหรอก แล้วจนกระทั่งเมื่อ6 เดือนนี่แหละ เขามาเจอผมเจอ YouTube ผมเนี่ยนะฮะว่ามีพะงั่งนะอ๋อมีเก๊มีแท้ด้วยอย่างเงี้ย เขาก็เริ่มศึกษาแล้วดูมาเรื่อยนะครับ แล้วเขาเข้ากลุ่มงั่งได้ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ ก็ครึ่งปีแล้วแหละ นะครับ เขาก็บอกผมว่าพี่ชอบพะงั่งแรงไหม ผมบอกว่า ผมไม่รู้ว่าแรงแบบไหนนะ ผมเน้นในการที่เล่าเรื่อง งั่งมันต้องเล่าเรื่องได้ ในบริบทการใช้บริบทความเชื่อ บริบทการเขาเรียกว่า ผ่านพิธีกรรมต่างๆมันน่าสะสมแต่ของมันแท้นะ อันนี้ผมโอเคผมชอบเก็บแบบนี้ นะครับ เขาบอกว่า เขาเคยมีของเพื่อน นะครับของเพื่อนแรงมากแรงมากพี่แรงจนต้องเผาไฟเลย แล้วเพื่อนมันจะเอาไปโยนทิ้งน้ำด้วย แต่ผมมาขอไว้นะครับ แล้วเอาไปขาย นะครับเอาไปขายเอาเงินดีกว่า นะครับผ่านมาหลายปีแล้วเป็นปีกว่าแล้ว นะก็ ไม่เคยเจอเลยจนกระทั่งเนี่ยเข้ากลุ่มงั่งนะเข้ามาในกลุ่มงั่งมาเจอคนนี้คนนี้คนนี้ปั๊บมาเจอองค์เนี้ยของเขาเนี่ยอยู่กับพี่คนนี้ บอกตัวนี้แรงนะพี่ผมก็ใครวะ พอเขาบอกชื่อมา ผมก็อ๋อคนนี้เหรอแล้วก็ไปดูอ๋อตัวนี้เหรอเขาก็แคปหน้าจอมาอ๋อตัวนี้เหรอฮะ อ๋อตัวนี้เหมือนผมเคยเห็นแล้วเห็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วตัวนี้ผมเห็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าผมมอง คือเราเลื่อนผ่านเพราะว่ามันก็ดำๆมันดำ มันดำๆผมก็เลยผ่านไป เห็นมันดำๆผมก็ไม่ชอบนะครับมันดำๆผมก็ไม่ชอบอ๋อตัวนี้เหรอ แล้ว ที่ผมสะดุดใจที่ว่าคือว่าเจ้าของโพสต์เนี่ย รู้จักกันนะบอกกับเขาผมก็เคยซื้อของเขาแหละ นะครับเขาก็พูดว่า ตัวเนี้ย เหมือนโดนเผามาเหมือนกัน คนนี้เป็นคนหนึ่งที่ เล่นพระเหมือนเหมาพระบ้าน นะครับเล่นพระงั่งด้วยเล่นสายงั่งด้วยนะครับบอกก่อนเขาคือเขาเวลาซื้องั่งเนี่ยเขาซื้อมาหมด ซื้อมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อเรื่องเขาโพสนะ แล้ว ก็สงสัยว่าทำไมมันตรงกับไอ้น้องวะ ในใจก็คิดว่านี่มึงรู้จักกันหรือเปล่า แล้วน้องเขาบอกว่าพี่ตัวเนี้ย มันเคยเป็นของผมมาก่อน ถ้าพี่ชอบ ตัวเนี้ยผมแนะนำแต่พี่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่ผมแค่อยากบอกว่าไอ้ตัวนี้มันมีเรื่องราวจริงๆ อย่างที่ผมเล่าไป ผมก็ เอาไงดีวะ ไหนๆมันก็เหมือนแบบแหมมันโดนใจแล้วเนี่ยมันชี้จุดแล้วนี่อ่ะ ผมก็เข้าไปเซฟภาพแล้วก็นั่งวิเคราะห์สักพักหนึ่งนะฮะนั่งวิเคราะห์สักพักหนึ่งแล้วก็ มันจะดำๆไปนะมันก็ถือว่าไหม้จริงว่ะไม่ไหม้จนแบบ มันก็ละลายแล้วผิวมันละลายแล้วเนี่ยมันหลอมมันละลายแล้วเนี่ยมันเลอะไปหมดแล้ว แต่หน้าหน้าถือว่าหน้ายังสวยพิมพ์หน้าผมชอบนะพิมพ์หน้าหน้าน่าจะแท้ว่ะ <coughs> อ่ะโอเคแต่ว่ามันก็ดำไปหน่อยนะ แต่ถ้ามันมีเรื่องราวที่น้องเล่ามาเรื่องจริงเราก็น่าเก็บเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องนึงแล้วเป็นคลาสสิกด้วยผมก็ ถ้าไม่แพงก็ซื้อดีกว่า ไม่แพงก็ซื้อดีกว่า ก็ทักคุยกับคนนี้แหละเจ้าของพระคุยกันคุยไปคุยมามันก็ตีแรงตอนแรกมันบอกว่า บอกมาเรียกผมครูเขาเรียกผมครูนะเขาเรียกผมครู เนี่ยถ้าสมมติว่าผิวเดิมๆอ่ะมันเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนมันเป็นพิมพ์นิยมทองแดงเถื่อนถ้าสมมติว่ามันเดิมๆจริงอะครู มันเป็นหมื่นเลยครับมันเป็นหมื่นเลย ผมเข้าใจแต่ว่ามันเหมือนที่คุณโพสผมก็พูดว่ามันเหมือนที่คุณโพสอะมันเหมือนเผามาเนี่ย แล้วมันแบบเนี้ยมัน detail ทั้งเนื้อหาแล้วพิมพ์มันไปแล้วมันเห็นแค่หน้าโอเคหน้าตาเนี่ยพิมพ์มันแช่พิมพ์มันใช่พิมพ์มันแท้แหละแต่ว่าตัว detail แบบนี้มันขายยากผมก็บอกมันขายยากมากๆเลยนะมันดำไปทั้งองค์มันไหม้แล้วข้างหลังก็พลิกมาก็ไม่สวยแล้ว มันก็บอกว่า มันก็เน้นราคาให้ผมแหละ น้องเขาเน้นราคาให้ผมมานะครับคือเขาก็น่ารักนะต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นพ่อค้าที่น่ารักกับผมตลอด <coughs> นะครับเขาแบ่งให้ผมตลอดแล้วก็พอเน็ตมาปั๊บ ผมก็โอเคขอแบ่งอีกนิดนึงได้ไหมก็ซื้อเก็บแหละนะครับผมก็ซื้อมาเพราะผมก็มั่นใจไม่รู้ว่าเรื่องที่มันเล่าเป็นเรื่องจริงไหม <coughs> นะครับ พอผมได้มาปั๊บ ผมก็ซื้อมา ผมซื้อเสร็จปั๊บผมทักไปบอกมัน <coughs> ว่า <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ผมซื้อมาแล้วนะ ที่คุณเล่าให้ฟังอ่ะผมดู detail ดูอะไรมันก็โอเค มันก็สอดคล้องกับเรื่องที่คุณเล่า นะครับ แล้วเขาบอกว่า เมื่อพระมาถึงครูแล้วเนี่ยเมื่อพระมาถึงผมแล้วเนี่ย <coughs> นะครับเมื่อพระมาถึงพี่แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย พี่ดูดีๆนะมันจะหักครึ่ง ผมบอกว่า อะไรนะ ตัวนี้มันจะหักครึ่ง ผมบอกเฮ้ย หักครึ่งเหรอ ผมก็เข้าไปดูรูปเว้ยเฮ้ยมันก็ไม่หักครึ่งนะ แล้วน้องเขาเล่าต่อมาว่า พี่ จริงๆอะผมยังเล่าไม่หมดเพราะว่า ผมอยากดูว่าพี่อะเชื่อผมเปล่า นะครับคือว่าตัวเนี้ยตอนที่ผมไปดูเพื่อนผมอะเผาไฟตัวเนี้ย นะครับ เขาบอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่า ตัวเนี้ย ได้มาตอนทำงานเพื่อนเป็นคนที่รับเหมาเป็นช่าง นะครับ ทำท่อเดินสายไฟนะครับทำแอร์ล้างแอร์คือทำทุกอย่างเลย นะครับแล้วมีช่วงนึงที่เขาไปรักไปทำอะไรนะเดินท่อหลังบ้าน นะครับ แล้วเขาไปเจอตัวนี้เข้า แล้วเขาก็เอามาจริงๆเป็นตัวทองแดงเถื่อน นะครับเป็นตัวทองแดงเถื่อน แล้วเขาก็เอามา แล้วเขาใช้จนเขาบอกว่า ถูกหวยถูกอะไรคือเยอะมาก ใช้มาได้3 เดือนนะครับถูกหวยหลายรอบหวยใต้ดินนะแล้วก็เล่นพนันอะไรของเขาอันนี้ไม่ดีหรอกแต่ว่าเขาได้โชคตรงนั้น เขาได้โชคตอนนั้นเยอะ จนที่ร้ายแรงคือว่า มีผู้หญิงมาติดพันจนเขาเนี่ยจะเสียครอบครัว นะครับแล้วลุงเนี่ยลุงที่ถือมีดที่เขาเห็นเนี่ยแกทักไว้เข้ามาในบ้านเขาเมียจะคุยด้วยพอเข้าไปปั๊บบ้านแกมีสายสิญจน์ เขาบอกว่ามึงอยู่ในบ้านกูเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้แล้ว มึงไปเอาอะไรมาทำไมมีคนยืนกอดอกเขาไม่พอใจมึงเนี่ยเดินตามมึงมา ไอ้นี่ก็เล่าให้ฟังว่า ผมได้งั่งมา แล้วอีท่าไหนไม่รู้เขาก็เล่าตัดมาว่าลุงแกเนี่ยนะทำพิธีให้โดยการอะไรนะพันสายสิญจน์ แล้วก็เอาดาบมีดหมอใหญ่ๆเนี่ย ฟันเขาบอกว่าไอ้บีเนี่ยบอกว่าฟันน้ำป๊อก หักครึ่งหักในสายสิญจน์เลยนะ บีบอกเห็นเลยเห็นว่าหักเลยงอเลยงอหักเลย งอหักเลยนะ เหมือนทำลายอาถรรพ์เลยแล้วก็ไปเผา เพราะสายสิญจน์นั่นแหละแล้วก็บริกรรมคาถา แล้วจนเพื่อนไอคนเนี้ยไอคนชื่อที่เป็น A เนี่ยวิ่งเข้ามาหาว่าทำอะไรกัน อย่างที่ตอนมันเล่านั่นแหละฮะ นะครับแต่ ตอนช่วงเผาไฟพอไฟมอดเนี่ยนะครับพอไฟหมดเนี่ยนะฮะ ไอ้ลุงเนี่ยเอามีดเนี่ยฮะเขี่ยเขี่ยขึ้นมาแล้วเขาอุทานมาว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันดื้อนะมันแรงนะ แล้วไอ้บีก็บอกว่า เฮ้ยทำไมมัน ตัวมันติดกันน่ะ มันหักแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์มันหักแล้วนี่ แต่อาจารย์แกก็ว่า ไม่เป็นไร นะครับไอ้พวกเนี้ย มันเสื่อมไปแล้ว กูไม่เห็นตัวมันแล้ว มันน่าจะหมดฤทธิ์แล้ว เหลือเอาไปโยนน้ำมันเนี่ยมันก็มันรังความมึงไม่ได้แล้ว นะครับแต่ก็ไอเอเนี่ยแหละนะครับนามสมมุตินะ เอเนี่ยมันเสียดายมันก็เลยบอกเฮ้ยไหนๆก็ทิ้งแล้วก็ไปขายดีกว่าเอาเงินดีกว่าว่ะเอามากินลงกินเหล้าดีกว่า แล้วแม่งก็ไปขาย องค์นี้ก็ไปขายแล้วก็ไม่เจออีกเลย <coughs> จนมาเจอองค์เนี้ย นะครับกับพี่คนเนี้ยกับน้องคนนี้แหละแล้วเขามาให้ผมซื้อ พอผมได้มาอ่ะผมเปิดให้ดูเลยพอผมได้มา แม่งจริงว่ะ <coughs> แม่งจริงอย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับอันนี้นะผม ขอบอกนิดนึงนะครับว่าคุณไม่ต้องเชื่อผมนะเพราะว่าเขาเล่ามาอีกทีนึงไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าคุณไม่ต้องเชื่อผมเลยถือว่าวันนี้คุณดูคลิปผมเหมือนดูนิทานเหมือนฟังนิทานแล้วกัน นะครับแต่สิ่งที่ผมได้มา มันก็แบบ มันก็ตามที่มันเล่าอะนะ <coughs> นี่ครับ คุณดูหน้านะ คือดูจากหน้าเนี่ยผมชอบตรงหน้าเขาเนี่ย ดูหน้า แล้วคุณดูองค์ดิ นะอันนี้โดนไฟคอกหมดเลยนะ เนี่ยคุณดู ดำหมดเลยนะ เนี่ยไฟ เนี่ยโลหะเดือดเลยนะฮะโลหะเดือด เห็นไหมฮะ โลหะเดือดมานะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าแรกๆเขาไปเช็ดอะไรหรือเปล่านะ แต่รอยไหม้รอยอะไรยังอยู่นะฮะทั้งองค์เลยนะฮะไหม้หมดเลยนะ นี่มีเห็นเนื้อแดงตรงนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหม เนี่ยดูดิทองแดงคือดูง่ายเลยนะ ดูจากเนื้อตรงนี้มีตะไบเช็ดดูด้วยนะเนี่ย นะครับดูหน้า คุณดูพิมพ์หน้าเขาดิ ดูเนื้อ เนี่ย คุณดูดิค่อยๆดูกันผมกดก่อน แป๊บนะแสงได้พอป่ะ เนี่ยครับ <coughs> พอไหมแสงพอไหมฮะแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยดูคุณดูตัวองค์นะ เฮ้ยมันหักจริงๆคุณดูดิ เนี่ยตัวมันเบี้ยวเห็นป่ะ คุณดูนะ เนี่ยเห็นป่ะ คือแม่งดูได้ไงว่าองค์นี้หักวะ คือถ่ายภาพมาคุณรู้ป่ะว่า ผมดูไม่รู้ว่ามันหักนะ มันหักขึ้นจริงๆนะหักมาจริงๆนะ แล้วมันก็เหมือนมีรอยหลอมเชื่อมเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วคือถ้ามุดว่ามันออกหรืออะไรมาเนี่ยคุณคิดดูนะ โลหะหรืออะไรมันต้องแบบคนละแบบกันอ่ะมันจะสีหรืออะไรจะไม่โทนเดียวกันแต่แม่งอันเนี้ยสีโทนเดียวทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยสีโทนเดียวกันโลหะโทนเดียวกันแบบเดียวกันเลยอ่ะ นะครับมันไม่ได้การออกหรือมาเชื่อมกาวติดอะไรเลยนะ เนี่ยฮะ ตัวนี้เหมือนเจ้าของเก่าใช้มาด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม เพราะว่าน่าจะผ่านมาหลายมือนะองค์เนี้ย น่าจะผ่านมาหลายมืออยู่นะแต่สภาพไหม้หรืออะไรก็ยังอยู่นะ เพราะว่าเจ้าของไอ้คนที่ไอ้น้องที่ทักมาหาผมเนี่ยมันบอกว่า ตอนแรกดำปีเลยนะพี่ แต่องค์เนี้ยเผาแล้ว แต่แม่งยังติดกันอยู่ นะครับ ตอนที่เขาฟันอ่ะ ไอบีบอกว่ามันเห็นเลยว่ามันหักครึ่งหนึ่งเลย มันงออ่ะมันหักเลย แล้วพอลนไฟปั๊บพอมอดปั๊บมันกลายเป็นว่ามันติดกันเองอย่างเงี้ย ผมฟังก็ ถามว่าเชื่อไหมผมก็ มันก็ 50-50 นะส่วนตัวผมเลยนะผม 50-50 เลยนะแต่ แม่งรู้ได้ไงว่าองค์นี้หักครึ่งวะขนาดภาพผมดูผมยังไม่รู้เลยนะ ภาพถ่ายมาอย่างเงี้ย ภาพถ่ายมาแค่เนี้ยผมยังไม่รู้เลยองค์นี้หักครึ่งมา มันทักมาบอกผมเลยพี่ดูนะพี่ได้มาเนี่ยองค์นี้หักครึ่งมานะแล้วมันเชื่อมต่อเองอัตโนมัติเลย ผ่านพิธีปั๊บไอ้ตัวนี้มันดื้อมันเชื่อมต่อเองเลย <coughs> ผมก็ไม่อยากเชื่อแต่แม่งพอมาถึงของเนี่ย แม่งจริงๆเว้ย องค์นี้นะครับ ผมพูดแบบนี้ เนื่องจาก detail ตัวหรือเนื้อเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนมากนะครับแต่ว่าถ้าดู detail ตรงหัวมันเนี่ยนะครับเป็นเนื้อออกทองแดงแบบเลือดหมูแล้วนะครับ โทนสีเหมือนเนื้อเจ้ามาเลยนะ เหมือนเนื้อเจ้ามาวัดตึกพระชัยวัดอะเจ้ามาวัดตึกเลยนะ แต่ด้วยพิมพ์หน้าผมชอบพิมพ์หน้าเขาดูดี นะครับองค์นี้ผมไม่ได้ขายอะไรนะครับเพราะ ผมว่าผมจะเก็บ นะครับใครที่มาดูเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเลยผมให้ฟังเป็นนิทานคุณไม่ต้องเชื่อผม นะครับให้ผมเชื่อแค่คนเดียวพอ นะครับแล้วก็องค์นี้คุณไม่ต้องดูแท้ตามที่ผมดูเลยนะ คุณแค่ดูอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอ๋อมันมีเรื่องราวแบบนี้ดูให้เป็นอรรถรส นะครับดูให้ดูว่างั่งหลายแบบหรือว่า งั่งแต่ละองค์อ่ะมันมีที่มาเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่มาในกรรมวิธีอาถรรพ์ในกรรมวิธีอาจมีการทำลายงั่งแบบนี้ พื้นที่อื่นอาจทำลายงั่งอีกแบบนึงพื้นที่นี้อาจจะมีเอามีดหมอฟันหักครึ่งแล้วก็เผาแล้วก็โยนน้ำ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของเขานะครับศาสตร์วิชาแต่ละศาสตร์แต่ละแขนงมันไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าฟังเป็นเรื่องราวฟังเป็นข้อมูลว่าอ๋อมันก็มีแบบนี้นะถ้าคุณไปเจออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ อันนี้หนึ่งองค์ นะครับเป็นพิมพ์ตาโปนเนื้อทองแดงเถื่อน มันหักครึ่งจริงๆคุณดูดินี่แขนเนี่ยหน้าอกลอยอยู่เนี่ย แล้วนี่มันเชื่อมกับอะไรวะ เนี่ย คือคุณดูนะ ความไหม้ของเขาอ่ะมันโทนสีเดียวกันอ่ะ มันจะออกเหล็กยังไงอ่ะคือผมยังไม่เข้าใจมันจะออกเหล็กยังไงให้แบบ ถ้าคนเคยออกเหล็กคุณจะเข้าใจว่ามันไม่สามารถทำเป็นโลหะเนื้อ ความไหม้มันโทนเดียวกันได้เห็นป่ะ อ่ะโอเคอันนี้ถือว่าผ่านไปองค์หนึ่งนะครับองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่ง <coughs> อีกองค์หนึ่ง ถ้าใครเคยตามผมจาก ตามผม จากหน้าเพจเนี่ยนะครับผมเองก็เคยโชว์แล้ว องค์นี้เป็นของนายพัน นายพันพลทหาร ขออภัยครับเป็นยศนายพันเก่า อันนี้เขาเล่ามา นี่ผมได้มา นี่ ยศนายพันเก่านะฮะ องค์นี้เนี่ยนะครับ เขาใช้มานานแล้ว ใช้มาเป็น20 ปีแล้วนะครับเขาบอกว่าไอ้องค์เนี้ย นายพันคนนี้เขาก็เสียแล้วนะครับเขาเจ้าชู้มากเขาเก็บมานานแล้วเขาเจ้าชู้มาก จนเจ้าชู้จนประมาณว่าเมียเอางั่งตัวเนี้ย แล้วเอาปังตอไปฟันคอแล้วโยนทิ้ง นะครับเจ้าของเขาก็เลย เอามาต่อจริงๆเอามาต่อนะ เอามาต่อเอาเทียนมาต่อเนี่ยนะครับเอาเทียนมาต่อหัวเอากาวมาหยอดจริงๆก็กาวมาหยอดแหละที่เขาว่านะแล้วก็มา อุดมวลสารเข้าไปข้างใน นะครับอุดมวลสาร เขาเรียกว่าให้หมอเขมรเนี่ยลงวิชาลงฤทธิ์ให้อีกทีหนึ่งแต่ตัวนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับองค์นี้เขาไม่ได้ใช้แล้ว นะครับเขาได้มาจากวงเล่านะครับลุงแกแก่แล้ว นะครับแกก็เลยแบ่งมาให้ นะครับแกแบ่งมาให้ ผมเดี๋ยวก่อนนะผมเอากล้องมาป่ะนะผมส่องให้ดู องค์นี้ชอบดีนะผมชอบเพราะว่ามันดูง่ายดีเดี๋ยวผมดู คุณดูมุ้งดิ เดี๋ยวผมลง องค์นี้เนี่ยมุ้งเต็มหน้าเลยนะมุ้งเยอะมากนะองค์นี้ถ้าส่องอ่ะ แหมแสงมันกระท้อนนะ มันก็ดูยาก จริงๆถ้าดูเนี่ยมันจะมีสาแดงเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะ ครับเป็นสาแดงจ้ำๆเลยนะดูง่ายมากแล้วเป็นมุ้งเลยนะ ผิวมุ้งดูง่ายๆเลยนะ
ลงข้างใน
นะฮะ เท่านี้ก่อนนะครับองค์นี้ผมก็ได้มา เอามาเก็บหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาถรรพ์ที่ถือว่า เรื่องราวมีแค่นี้จริงๆเขาเล่ามาแค่นี้ นะครับไม่ได้เล่ามาเลยเขาเล่ามาแค่นี้ได้จากวงเล่านะครับ คนที่ขายเขามาก็นี่แหละนะครับ เป็นนายพันเก่า เนี่ยได้มาอย่างนี้เลย นะครับดูดีเทลพิมพ์นะครับความลึกคมชัดนะครับแขนเป็นแขนสัดส่วนนะความคมลึกนะฮะ นะครับพิมพ์ก็จะน่าจะดุๆอย่างนี้หน้าเขาก็จะดุๆปากขีดนะครับพิมพ์สูงข้างสั้นข้าง นะครับ โลหะหลังตึงนะครับนี่ครับ